คุณกำลังพบเจอกับปัญหาและก็อุปสรรคอยู่หรือเปล่า แล้วก็รู้สึกว่ามันหนักเหลือเกิน จริงๆแล้ว ปัญหาอุปสรรคมันทำให้คุณเติบโต และค้นพบตัวเองมากขึ้น และเมื่อไหร่ความเครียดเข้ามา สิ่งต่างๆ มันหนักเหลือเกิน มันหนักเกินที่จะรับไหว รู้สึกเหมือนไร้หนทาง คุณเป็นอยู่ใช่ไหม ตอนนี้คุณท้ออยู่ใช่ไหม บางครั้งรู้สึกเหมือนไม่มีใครเข้าใจ ทำไปก็ไม่มีคนเห็น หมดกำลังใจ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาหรืออุปสรรคใดๆ ทุกคนอยากให้ดูสิ่งนี้ค่ะ นี่คือภาชนะหนึ่ง เทน้ำลงไป จนเต็มภาชนะนี้ คำถามคือ คิดว่าน้ำเนี้ยหนักเท่าไหร่ สิบห้าขีด หนึ่งกิโล หรือว่าครึ่งกิโล จริงๆแล้วอ่ะ น้ำหนักของน้ำมันไม่ได้สำคัญค่ะ แต่ว่าสิ่งสำคัญคืออะไร ลองถือมือเดียวสิ ถ้าถือไปแป๊บเดียวก็ไม่ได้รู้สึกอะไร แต่ถ้าลองถือไปหนึ่งชั่วโมง เป็นไง มันรู้สึกเจ็บหน่อยๆ แต่ถ้าเกิดว่าถืออย่างเงี้ย มือเดียวอย่างเงี้ย คือตอนเนี้ยมันหนักมากเลยนะ แล้วถ้าถือทั้งวันน่ะ ชา แล้วถ้าเกิดว่าถือไปอีกอ่ะ เป็นสัปดาห์นึง จากความชานั้นมันรู้สึกถึงเหมือนอัมพาตเลยก็ว่าได้ น้ำนี้ยิ่งถือนานก็ยิ่งหนัก ก็ยิ่งเหนื่อย ก็ยิ่งท้อ ก็เปรียบเสมือนชีวิตคนเรานี่แหละ ถ้ามันหนักนัก ถ้ามันเหนื่อยนัก ลองวางน้ำแก้วนี้ลง เมื่อวางลงปุ๊บ มือก็จะเบาสบายขึ้น ความรู้สึกที่มันรู้สึกเป็นอัมพาตที่มันชา มันจะค่อยๆดีขึ้น จงให้เวลากับตัวเองค่ะ ความเจ็บปวด ความทุกข์ ความทรมานกับปัญหาที่เกิดขึ้น ค่อยๆนวดมัน ให้เวลากับมัน แล้วอาการที่เป็นมันจะดีขึ้น ก็เปรียบเสมือนน้ำนี้แหละค่ะ ถ้าถือแป๊บเดียวไม่เป็นไร แต่ถ้าเกิดว่าถือนาน ยิ่งนาน ยิ่งเจ็บปวด ยิ่งนาน ยิ่งทำให้ความรู้สึกมันด้านชาไปเรื่อยๆ จงจำไว้นะคะ จงวางน้ำลงค่ะ แล้วชีวิตคุณจะค่อยๆดีขึ้น ด้วยรักและอยากให้ทุกคนเปล่งประกาย ไอชาพาปั้น Personal Brand บนออนไลน์